ความสะดวก เอาความมักง่ายมาก่อนเลยค่ะพี่ๆ ใส่บวบใส่อะไรลงไปตามทีหลัง ใส่พริกอะไรลงไปตามทีหลังนะคะ ปลาก็เละแล้วค่ะ นี่แหละ ก็คือแบบ โอ้ย ความผิดพลาดของเรานะคะ อันนี้ก็คือผิดพลาดสุดๆ ในการทำกับข้าวเลยค่ะ ไม่คิดไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ น้ำยังไม่เดือดนะคะพี่ๆ ใส่ปลาเสร็จแล้วก็มาตัดเลยค่ะ บวบนะคะ วันนี้เราก็จะทำแกงปลานิลใส่บวบนะคะ แล้วก็มีต้นหอมด้วยค่ะ ใส่ไปพร้อมกันนะคะ ก็คือความผิดพลาดของเราเองแหละ คิดน้อยไปหน่อย เราไม่ต้มปลาจนสุกนะคะ ต้มจนสุกจนเปื่อยแล้วแหละ พูดง่ายๆ ก็คือ แล้วค่อยมาตักแบ่งออกให้ลูกชายนะคะ ทีนี้แยกนะคะ เราไปต้มหม้อเดียวกัน ต้มให้ลูกชายด้วย แล้วก็เอามาแกงพร้อมกัน ก็คือเขาไม่เหมือนเนื้อไก่เนื้อหมูไง แบบเราต้มนานเท่าไหร่ก็ได้ แต่พอเป็นปลาไม่ได้นะคะ แต่พอรู้ตั้งแต่ตอนใส่ปลาใส่บวบแล้วค่ะ ตามไปด้วยผักกะแยงจ้าพี่ๆ ให้เพิ่มความหอมนะคะ พอใส่ผักกะแยงเสร็จแล้วก็ค่อยปิดฝานะคะพี่ๆ ก็คือความผิดพลาดของเราเองแหละ คิดน้อยไปหน่อย เราไม่ต้มยิ่งความสะดวก เอาความมักง่ายมาก่อนเลยค่ะพี่ๆ ใส่บวบใส่อะไรลงไปตามทีหลัง ใส่พริกอะไรลงไปตามทีหลังนะคะ ปลาก็เละแล้วค่ะ นี่แหละไม่ได้ใส่ค่ะ พอมาดูปลาก็สุกจนแบบกินได้อะ แบ่งออกใส่ได้ แล้วก็ค่อยมาใส่บวบใส่อะไรลงไปนะคะ แบบปลาก็คือจะต้มแล้วก็แบ่งให้ลูกชายก่อนนะคะ นี่ก็คือปลาลงหม้อเลยจ้า ตอนแรกน้ำก็เดือดนะคะพี่ๆ แต่ว่าพอลงปลาเลยน้ำก็ไม่เดือดนะคะ ก็เลยจะเป็นยังไงนะคะ หน้าตาไม่ค่อย ก็คือความผิดพลาดของเราเองแหละ คิดน้อยไปหน่อย เราไม่ต้มชอบกินมากๆ นะคะ ก็คือจะออกรสชาติหวานๆ นิดๆ หน่อยๆ นะคะ กลม เนื้อปลาก็ละเอียดกระจุยเลยค่ะพี่ๆ ค่ะ เห็นแต่บวบนะคะ เนื้อปลาก็เป็น ก็คือจะต้มแล้วก็แบ่งให้ลูกชายก่อนนะคะ นี่ก็คือปลาลงหม้อเลยจ้า ตอนแรกน้ำก็เดือดนะคะพี่ๆ แต่ว่าพอลงปลาเลยน้ำก็ไม่เดือดนะคะ ก็เลยจะเป็น ก็คืออย่างที่ว่านั่นแหละ ไม่กล้าคนเยอะ ปลาเละแล้วค่ะ ก็คือนี่ความร้อนนะคะ ปิดฝาเลยจ้า เปิดมาดูอีกทีก็เสร็จเลยนะคะ ต้มปลาจนสุกนะคะ ต้มจนสุกจนเปื่อยแล้วแหละ พูดง่ายๆ ก็คือแล้วค่อยมาตักแบ่งออกให้ลูกชายนะคะ ทีนี้อะไรประมาณนี้นะคะ คือทำการตัดบวบไป ตัดบวบเสร็จนะคะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องผิดพลาดของเจ้าของค่ะวันนี้ ก็คืออย่างที่ว่านั่นแหละ ไม่กล้าคนเยอะ ปลาเละแล้วค่ะ ก็คือนี่ความร้อนนะคะ ปิดฝาเลยจ้า เปิดมาดูอีกทีก็เสร็จเลยนะคะ ชอบกินมากๆ นะคะ ก็คือจะออกรสชาติหวานๆ นิดๆ หน่อยๆ นะคะ กลมก็คือ ความผิดพลาดของเราเองแหละคิดน้อยไปหน่อย เราไม่ต้มยิบว่าจะเป็นสภาพยังไงนะคะ แต่ก็คือแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ก็คือไม่กล้าคนเลยจ้าปลาเละ ก็คือใส่ไปแล้วก็คือแบบโอ้ยความผิดพลาดของเรานะคะ อันนี้ก็คือผิดพลาดสุดๆในการทำกับข้าวเลยค่ะ ไม่คิดไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะเอาคือความผิดพลาดของเราเองแหละคิดน้อยไปหน่อย เราไม่ต้มปลาจนสุกนะคะ ต้มจนสุกจนเปื่อยได้แหละพูดง่ายๆก็คือแล้วค่อยมาตักแบ่งออกให้ลูกชายนะคะ ทีนี้อะไรประมาณนี้นะคะ คือทำการตัดบวบไป ตัดบวบเสร็จนะคะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องผิดพลาดของเจ้าของค่ะวันนี้ ก็คือแบบโอ้ยความผิดพลาดของเรานะคะ อันนี้ก็คือผิดพลาดสุดๆในการทำกับข้าวเลยค่ะ ไม่คิดไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะชอบกินมากๆนะคะ ก็คือออกรสชาติหวานๆนิดๆหน่อยๆนะคะกลมพี่ถ้าต้มแล้วก็มาแกงพร้อมกันก็คือจะแบบละเอียดเลยค่ะปลาก็คือได้กินอยู่นะคะ แต่ก็คือต้องเอาช้อนหาตักเอาค่ะ ตามไปด้วยผักกระแยงจ้าพี่ๆให้เพิ่มความหอมนะคะ พอใส่ผักกระแยงเสร็จแล้วก็ค่อยปิดฝานะคะ พี่ๆความสะดวก เอาความมักง่ายมาก่อนเลยค่ะพี่ๆใส่บวบใส่อะไรลงไปตามทีหลัง ใส่พริกอะไรลงไปตามทีหลังนะคะปลาก็เละแล้วค่ะ นี่แหละก็ต่อๆนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือปลาเละแล้วอ่ะเละตั้งแต่ตอนต้มนะคะโอ้ยไม่อยากสิว่าความผิดพลาดของเจ้าของนะคะ แล้วก็เนื้อปลาก็ละเอียดกระจุยเลยค่ะพี่ๆค่ะเห็นแต่บวบนะคะ เนื้อปลาก็เราก็จะมาแกงค่ะ พอจะมาแกงปุ๊บพี่พอจะนึกออกไหมว่าเป็นยังไง ปลาเละค่ะ เนื่องจากบวบก็ยังไม่ได้ลงนะคะพริกก็ยังพี่ถ้าต้มแล้วก็มาแกงพร้อมกันก็คือจะแบบละเอียดเลยค่ะปลาก็คือได้กินอยู่นะคะ แต่ก็คือต้องเอาช้อนหาตักเอาค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ คือทำการตัดบวบไป ตัดบวบเสร็จนะคะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องผิดพลาดของเจ้าของค่ะวันนี้ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ที่รับชมจ้า วันนี้ก็จะมาทำต้มมาทำแกงพร้อมๆกันนะคะ ในหม้อเดียวจ้า ต้มปลานิลแกงปลานิลนะคะ คือความผิดพลาดของเราเองแหละคิดน้อยไปหน่อย เราไม่ต้มยิ่งความสะดวก เอาความมักง่ายมาก่อนเลยค่ะพี่ๆใส่บวบใส่อะไรลงไปตามทีหลัง ใส่พริกอะไรลงไปตามทีหลังนะคะปลาก็เละแล้วค่ะ นี่แหละ ก็คือแบบโอ้ยความผิดพลาดของเรานะคะ อันนี้ก็คือผิดพลาดสุดๆในการทำกับข้าวเลยค่ะ ไม่คิดไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะตามไปด้วยผักกระแยงจ้าพี่ๆให้เพิ่มความหอมนะคะ พอใส่ผักกระแยงเสร็จแล้วก็ค่อยปิดฝานะคะ พี่ๆต้มปลาจนสุกนะคะ ต้มจนสุกจนเปื่อยได้แหละพูดง่ายๆก็คือแล้วค่อยมาตักแบ่งออกให้ลูกชายนะคะ ทีนี้เนื้อปลาก็ละเอียดกระจุยเลยค่ะพี่ๆค่ะเห็นแต่บวบนะคะ เนื้อปลาก็ พอรู้ตั้งแต่ตอนใส่ปลาใส่บวบแล้วค่ะ แยกนะคะ เราไปต้มหม้อเดียวกัน ต้มให้ลูกชายด้วย แล้วก็เอามาแกงพร้อมกัน ก็คือเขาไม่เหมือนเนื้อไก่เนื้อหมูไง แบบเราต้มนานเท่าไหร่ก็ได้ แต่พอเป็นปลาไม่ได้นะคะ ยังไงล่ะคะ หน้าตาไม่ค่อยได้ พอรู้ตั้งแต่ตอนใส่ปลาใส่บวบแล้วค่ะ แล้วก็ต่อๆ นิดๆ หน่อยๆ นะคะ ก็คือปลาเละแล้วอะ เละตั้งแต่ตอนต้มนะคะ โอ้ย ไม่อยากสิเว้าความผิดพลาดของเจ้าของนะคะ แล้วก็คือแบบ โอ้ย ความผิดพลาดของเรานะคะ อันนี้ก็คือผิดพลาดสุดๆ ในการทำกับข้าวเลยค่ะ ไม่คิดไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ ก็คือจะต้มแล้วก็แบ่งให้ลูกชายก่อนนะคะ นี่ก็คือปลาลงหม้อเลยจ้า ตอนแรกน้ำก็เดือดนะคะพี่ๆ แต่ว่าพอลงปลาเลยน้ำก็ไม่เดือดนะคะ ก็เลยจะเป็น เราก็จะมาแกงค่ะ พอจะมาแกงปุ๊บ พี่พอจะนึกออกไหมว่าเป็นยังไง ปลาเละค่ะ เนื่องจากบวบก็ยังไม่ได้ลงนะคะ พริกก็ยัง ก็คืออย่างที่ว่านั่นแหละ ไม่กล้าคนเยอะ ปลาเละแล้วค่ะ ก็คือนี่ความร้อนนะคะ ปิดฝาเลยจ้า เปิดมาดูอีกทีก็เสร็จเลยนะคะ เนื้อปลาก็ละเอียดกระจุยเลยค่ะ พี่ๆ ค่ะ เห็นแต่บวบนะคะ เนื้อปลาก็ละเอียดกระจุยเลยค่ะ พี่ๆ ค่ะ เห็นแต่บวบนะคะ เนื้อปลาก็เป็นแยกนะคะ เราไปต้มหม้อเดียวกัน ต้มให้ลูกชายด้วย แล้วก็เอามาแกงพร้อมกัน ก็คือเขาไม่เหมือนเนื้อไก่เนื้อหมูไง แบบเราต้มนานเท่าไหร่ก็ได้ แต่พอเป็นปลาไม่ได้นะคะ ชอบกินมากๆ นะคะ ก็คือออกรสชาติหวานๆ นิดๆ หน่อยๆ นะคะ กลม เนื้อปลาก็ละเอียดกระจุยเลยค่ะ พี่ๆ ค่ะ เห็นแต่บวบนะคะ เนื้อปลาก็เป็น ก็คือความผิดพลาดของเราเองแหละ คิดน้อยไปหน่อย เราไม่ต้ม ก็คือความผิดพลาดของเราเองแหละ คิดน้อยไปหน่อย เราไม่ต้ม ยังไงล่ะคะ หน้าตาไม่ค่อยชอบกินมากๆ นะคะ ก็คือออกรสชาติหวานๆ นิดๆ หน่อยๆ นะคะ กลม เราก็จะมาแกงค่ะ พอจะมาแกงปุ๊บ พี่พอจะนึกออกไหมว่าเป็นยังไง ปลาเละค่ะ เนื่องจากบวบก็ยังไม่ได้ลงนะคะ พริกก็ยัง น้ำยังไม่เดือดนะคะพี่ๆ ใส่ปลาเสร็จแล้วก็มาตัดเลยค่ะ บวบนะคะ วันนี้เราก็จะทำแกงปลานิลใส่บวบนะคะ แล้วก็มีต้นหอมด้วยค่ะ ใส่ไปพร้อมกันนะคะ น้ำยังไม่เดือดนะคะพี่ๆ ใส่ปลาเสร็จแล้วก็มาตัดเลยค่ะ บวบนะคะ วันนี้เราก็จะทำแกงปลานิลใส่บวบนะคะ แล้วก็มีต้นหอมด้วยค่ะ ใส่ไปพร้อมกันนะคะ ความสะดวก เอาความมักง่ายมาก่อนเลยค่ะพี่ๆ ใส่บวบใส่อะไรลงไปตามทีหลัง ใส่พริกอะไรลงไปตามทีหลังนะคะ ปลาก็เละแล้วค่ะ นี่แหละ ต้มปลาจนสุกนะคะ ต้มจนสุกจนเปื่อยแล้วแหละ พูดง่ายๆ ก็คือ แล้วค่อยมาตักแบ่งออกให้ลูกชายนะคะ ทีนี้ชอบกินมากๆ นะคะ ก็คือออกรสชาติหวานๆ นิดๆ หน่อยๆ นะคะ กลมไม่ได้ใส่ค่ะ พอมาดูปลาก็สุกจนแบบกินได้อะ แบ่งออกใส่ได้ แล้วก็ค่อยมาใส่บวบใส่อะไรลงไปนะคะ แบบไม่ได้ใส่ค่ะ พอมาดูปลาก็สุกจนแบบ กินได้อะ แบ่งออกใส่ได้ แล้วก็ค่อยมาใส่บวบใส่อะไรลงไปนะคะ แบบชอบกินมากๆ นะคะ ก็คือจะออกรสชาติหวานๆ นิดๆ หน่อยๆ นะคะ กลมแยกนะคะ เราไปต้มหม้อเดียวกัน ต้มให้ลูกชายด้วย แล้วก็เอามาแกงพร้อมกัน ก็คือเขาไม่เหมือนเนื้อไก่เนื้อหมูไง แบบเราต้มนานเท่าไหร่ก็ได้ แต่พอเป็นปลาไม่ได้นะคะ แต่พอรู้ตั้งแต่ตอนใส่ปลาใส่บวบแล้วค่ะ ชอบกินมากๆ นะคะ ก็คือจะออกรสชาติหวานๆ นิดๆ หน่อยๆ นะคะ กลมว่าจะเป็นสภาพยังไงนะคะ แต่ก็คือแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ก็คือไม่กล้าคนเลยจ้า ปลาเละ ก็คือใส่ไปแล้วพี่ ถ้าต้มแล้วก็มาแกงพร้อมกันก็คือจะแบบละเอียดเลยค่ะ ปลาก็คือได้กินอยู่นะคะ แต่ก็คือต้องเอาช้อนหาตักเอาค่ะ น้ำยังไม่เดือดนะคะพี่ๆ ใส่ปลาเสร็จแล้วก็มาตัดเลยค่ะ บวบนะคะ วันนี้เราก็จะทำแกงปลานิล